ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้อยู่กับทิปทิปซีทิปนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ทิปจะพาไปดูว่า หนึ่ง วันในไลฟ์สไตล์ของทิปนะ กับรถ suv คันใหญ่ด้านหลังเราตรงนี้ มาดูมาดูทุกคน นี่ค่ะ เฮ้ย คือแบบใหญ่มาก suv คันใหญ่จริง ๆ นะคะ ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูนะคะว่า หนึ่ง วันกับทิปวันนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะไปรับน้องคุกกี้ขึ้นรถกันด้วย คุกกี้คือแฟนเราเอง อ่ะ มากไปปะเราไปสตาร์ทรถกันดีกว่าไปค่ะ go คาดเบลก่อนเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ ตั้งแต่เข้ามารู้สึกว่ามันมีความหรูหรา มีความ luxury เราบอกแล้วว่ามันแบบโอบตัวเราได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ที่ชอบสุดนะ คือการที่เขามี Apple CarPlay ด้วย เข้า Google Map ก็ได้ เออป่ะเดี๋ยวเราไปรับน้องดีกว่า กดเริ่มต้นเส้นทางได้เลย ไปค่ะ คือตั้งแต่ขับมานะทิปรู้สึกเลยว่าตัวพวงมาลัยเบามากนี่ขนาดแบบเมานะมือแบบเมามอยไป แต่ที่ชอบสุดคือเรื่องมุมมองนะคะ มันกะระยะได้ดีกว่าเดิมจริงๆอะและนี่จะโชว์ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งเคยเห็นเช็คอินว่าแครายแยกที่ติดที่สุดในสามโลก ฉันก็ไม่กลัวแครายอีกต่อไปแล้ว ติดไปเลยขาเราไม่ต้องไปนั่งเหยียบเบรกแล้วก่อนออกจากบ้านก็แค่กดปุ่ม auto brake hold แค่นี้นี่พอจะออกตัวไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์อะไรเลยนะเหยียบคันเร่งได้เลยเธอ ปกติใครเป็นสายฟังเพลงบ้างยกมือขึ้นฉันเองนะคะ เวลาที่ไปรถใครจะต้องถามหาบลูทูธจากชาวบ้านเขาทุกคน จนเพื่อนบางคนแบบโอ๊ยวันนี้ฉันเดี๋ยวใช้เครื่องฉันเปิดว่าฉันใส่สายอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ค่ะ พอใช้ All New Mu X นะคะทุกคนไม่ต้องมีสายอะไรเลย ก็คือเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ จะฟังเพลงอะไรก็เลือกเลือกเลือกแบบนี้ ว้ายทุกคน อุ้ยตกใจเลย ทุกคนได้ยินป้ามันคือสัญญาณเตือนว่าเรากำลังขับรถออกนอกเลนนะคะ เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ทาง All New Mu X อะเขาใส่มาให้ เพราะว่าเผื่อบางคนไม่ได้ดูทางอย่างคลิปอย่างเงี้ย อย่างน้อยพอระบบเตือนปุ๊บ เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยกำลังออกนอกเลนอยู่จะได้มีสติกลับมามองถนนอีกรอบนึงนะคะเขินเลยอะพาทุกคนออกนอกเลนอะไม่ได้แล้วต้องตั้งใจมองทางหยุดเต้นก่อนนะจ๊ะ แต่สิ่งที่ทิปชอบมากที่สุดเลยนะคะ คือที่เนี่ยเขามีระบบ เอ ดี เอ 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 ที่เป็นเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยของคนขับเลยทำให้เราอ่ะมั่นใจมากขึ้น จะมีเซ็นเซอร์มีเรดาร์รอบคันเลย เอ้ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ มีรถมอไซค์มาเบียดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีไฟกระพริบขึ้นที่กระจกมองข้างเลย แต่ที่สำคัญนี่เขามีกล้องหน้าคู่นะคะ เอาง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นนะ อย่างฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control with Stop and Go หรือง่ายๆมันคือการควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มันจะ happy มากเวลาเราขับรถทางไกล หรือบางทีขับในเมืองแล้วรถติดตามแยกบ่อยๆที่ว่ามันง่ายสำหรับคนขับมากๆ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวทำให้เห็นภาพนี่ กดตรงนี้หนึ่งที แล้วก็กดคำว่าเซตแล้วดูนะ เขาจะขับตามคันหน้า ถ้าคันหน้าเบรกเราก็เบรก ถ้าคันหน้าไปภายในสองวิเราก็ไปเหมือนกัน ไม่เชื่อดู นี่ถอนถอนขาออกมาจากคันเร่ง แล้วนี่นะ เราดูรถคันหน้านะคะ นี่พอรถคันหน้าชะลอเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เฮ้ยเราชะลอ เฮ้ยเบรก อ่ะ นี่ค่ะ ลงจะมาเป็นศูนย์นั่นหมายถึงว่า เฮ้ยเขาเบรกอัตโนมัติ นี่ตอนนี้นะคะ พอรถคันหน้าเขาออกตัวนะ เขาไปตามรถคันหน้าเลยนะคะ แล้วสังเกตนะ ยกขาให้ดูอย่างนี้นะ ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย แต่ว่ารถยังไปได้เลยนี่อ่ะขยับให้ดู Dance เอ๊ะ Hello what's up ถึงแล้วทุกคนเราจะมารับน้องคุกกี้กันดีกว่า อุ้ยน้องว่าทางเลี้ยวแคบมาก อุ้ย พ้นไหมเออมันดูแคบมากเลย เฮ้ย พ้นเว้ยทุกคน เมื่อกี้คือทางมันแคบมาก แต่เมื่อกี้ All New Mu X คือพ้นมาได้แบบว่าไม่ต้องหักหลบอะไรมากมาย เลี้ยวปกติเลยนี่อ่ะเดี๋ยวหาที่จอดกัน โอ้โห มองดูแล้วที่จอดเนี่ยที่ว่าหลายๆคนรู้สึกว่ามันปราบเซียนเนาะที่เป็นช่องจอดแบบว่าเทียบฟุตบาทแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวดูนะ All New Mu X นะคะเขามี Parking Aid System ค่ะ ก็คือจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังแปดจุดกล้องมองหลังทุกคนเห็นบ้างมันจะมีเส้นบอกระยะด้วยนะคะ นี่พอเราเริ่มเลี้ยวรถนะ เส้นมันจะโค้งตามเราด้วย แล้วก็แค่เลี้ยวตามเส้น จอดได้ง่าย ๆ เลย เห็นว่าเร็วกว่าขับรถทั่วไปอีกอะจบแค่นี้เดี๋ยวเราลงไปรับน้องคุกกี้กันค่ะ ไปรับน้องคุกกี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมพื้นที่ในรถรอน้องเลยดีกว่านี่ แล้วดูนะพับเบาะง่ายๆ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่ต้องงอผู้ชายแล้ว <laughs> เราสามารถทำเองได้ง่าย ๆ อย่างนี้ เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย ตึ๊บ จบไปเดี๋ยวเราไปรับคุกกี้กันดีกว่าค่ะ เย้ถึงแล้วไป กินร้านอะไรดี คุกกี้พร้อมจะไปกับเราแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้น้องร้อนเดี๋ยวทิพย์เนี่ยจะใช้ Remote Engine Start สตาร์ทรถเปิดแอร์ฉ่ำๆรอน้องคุกกี้ก่อนเลย ง่ายๆแค่นี้ นี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Let's go คุกกี้ขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็แค่กดปุ่มเดียว ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย แค่นี้ก็พร้อมออกเดินทางกันแล้วค่ะ Bye let's go ปาคุกกี้กลับบ้านกัน ว้าย โอ้ยเกือบไปแล้วดีนะคะเนี่ยที่เขามีระบบ safety นะ ตัดการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ ไม่งั้นแย่แน่เลยค่ะ อืมคุกกี้ไม่เป็นไรนะ โอ้ยวันนี้ขับมาทั้งวันแล้วสนุกมากเลยอะทุกคน นี่ถ้าเป็นแบบรถหนักๆทั่วไปทิพว่าทิพถอดใจแล้วอะแต่อันเนี้ยคือแบบยังสามารถขับไปได้อีก นี่ยังอยากต่อกลางคืนว้าย โอ้ยทุกคนดีนะคะเนี่ยที่รถคันนี้เขามีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติหรือว่า เอ อี บี มันช่วยความปลอดภัยเราได้เยอะเลยแล้วอีกอย่างนะ บางคนตกใจมากๆ เปลี่ยนไปสลับเหยียบเบรกไม่ทันอย่างเงี้ยอย่างน้อยรถคันนี้เขายังเบรกฉุกเฉินให้เราอัตโนมัติเลย สุดยอดนวัตกรรมจริง ๆ เลยค่ะคันนี้ ถึงบ้านแล้วคุกกี้มาเร็วคุกกี้วู้ โอ้โห นี่ขนาดคุกกี้ขึ้นรถยัง happy ขนาดนี้นะคะหนึ่งวันที่วันนี้ทิปอยู่กับ All New mu-X นะ มีความสุขมากเลยอะขับไปไหนก็สบายหากใครยังเชื่อนะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยขับรถ suv มันดูเป็นเรื่องยากแต่วันนี้ค่ะ All New mu-X คันนี้ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กนิดเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอตัวไปเล่นกับคุกกี้ต่อนะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อุ้ยนอนกด